สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 19 นะครับผม มกราคมปี 2569 ครับผม วันเริ่มทำงานของสัปดาห์นี้นะครับผม หลังจากที่เรือน้องกลางนะครับผมวันศุกร์นะครับผมที่ผมผ่านมาแวบๆนะครับผมก็ เรียกว่าซ่อมนะครับผม ยกเครื่องกันใหม่นะครับผม เพราะว่าใช้งานมาหลายวันหนักนะครับผม วันนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้น้องกลางก็กำลังเติมน้ำมันอยู่นะครับผม พี่ใหญ่น่าจะพร้อมแล้วนะครับผม เรือดันน้องเล็กก็พร้อมนะครับผมวันนี้ก็ รอเวลาในการปฏิบัติหน้าที่นะครับผม นี่อากาศก็เช้าๆก็ยังมีอากาศเย็นอยู่นะครับผมพอสายๆหน่อยพอแดดแรงขึ้นก็อุ่นขึ้นนะครับผม เช้าวันเริ่มทำงานของอาทิตย์นี้นะครับผม พี่ใหญ่ก็เติมพลังปอดก่อน เตรียมน้ำแล้วนะครับผม ลากสะพานไม้แล้วนะครับผมก็ มี คึกคักครับผมทีมงานเรา ตรงกลางก็ยังรอเลยวันนี้ใส่รองเท้าด้วย พร้อมปฏิบัติงานนะครับผมพี่ใหญ่ก็เติมน้ำแล้วโดบกัน วันนี้น่าจะ2 คันนะครับผมเล็กอาจจะไม่ได้ออกนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวมีพี่ใหญ่กับน้องกลางนะครับผมโอเคพี่ใหญ่ก็ พร้อมแล้ว ตำแหน่ง พนักงานขับแล้วนะครับผม กลางก็น่าจะเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมพี่ใหญ่ก็จะ เคลื่อนตัวก่อนนะครับผมวันนี้ โอเคครับผมถอนสมอแล้วนะครับพี่ใหญ่แล้ว โอเคครับผมน้องกลางก็พร้อมนะครับผมน่าจะเป็นน้องกลางออกก่อนนะครับผมวันนี้ ส่งทีมงานปฏิบัติภารกิจนะครับผม ใหญ่ก็เช็คความพร้อมอีกสักนิดนึงนะครับผมให้น้องกลางไปก่อนนะครับผม ไปแล้วครับผมเรือเหล็กลอยน้ำของเรา Let's go ไปแล้วครับผม พี่ใหญ่ขอเช็คตะกร้อก่อนนะครับผมว่าขันแน่นไหมนะครับผมเช็คอุปกรณ์ก่อนนะครับผม เพื่อความมั่นใจนะครับผมพี่ใหญ่เดินมาแล้วนะครับผม ขันให้แน่นหน่อย ขอทุบๆหน่อยนะครับผมนี่ ดูแลกันไปครับผม พี่ใหญ่เรา เช็คตะกร้อหน่อย เช็คอุปกรณ์หน่อยนะครับผม โอเคน่าจะ มั่นใจแล้วนะครับผม เก็บของกันนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยเช็คระบบนะครับผม พี่ใหญ่จะดันออกใช่ไหมครับผมนี่ครับผม ตอนสมอก่อน ยีราฟคอเหลืองครับผมนี่นอน เอียงออกไปเลยนะครับผม360องศาครับผมนี่สเต็ปของพี่ใหญ่นะครับผม พอลงน้ำนี่เหมือนฟองน้ำเลยนะครับผม แล้วหมุนคว้างนะครับผมนี่พี่ใหญ่ น้ำกระจายนะครับผมนี่สุดยอด นี่ครับผม ชำนาญนะครับผมพี่ใหญ่ผมเนี่ยไปแล้วครับผม Let's go ไปแล้วครับ หลังจากปฏิบัติภารกิจนะครับผมกลางหนองหานนะครับผมก็วันนี้มา ส่งทีมงานนะครับผมกลับสู่กองช่างนะครับผม วันนี้พี่ใหญ่กับน้องกลางนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณบ่ายกับ4 โมงแล้วนะครับผม อาจจะไม่มีภารกิจนะครับผมเพราะว่า ไม่สะดวกในการถ่ายนะครับผมอยู่กลางหนองหานนะครับผมวันนี้ก็เลยมาส่งทีมงานนะครับผม จะมีเสียงลมเข้านะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย มาแล้วครับผมนี่พี่ใหญ่เรา ก็จะกลับสู่กองช่างแล้วนะครับผม ช่วงเย็นๆก็อากาศเย็นสบายนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณใกล้บ่าย4 โมงแล้วนะครับ ส่งทีมงานกลับนะครับผม เลาะห่างๆกันหน่อยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเกิดการชนนะครับผม พี่ใหญ่ก็จะเข้าก่อนวันนี้น้องเล็กพักนะครับผม ใหญ่ก็ต้องเข้าก่อนนะครับผม ตามสเต็ป แล้วก็น้องกลางนะครับผมก็จะอีกมุมนึงนะครับผมนี่ครับผมน้องกลาง ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมให้กับทีมงานรักหนองหานนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ